สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ครับผม ตอนนี้ครับก็ได้มี patch โอ ที เอ แต่เขาบอกว่าหลุด แต่น่าจะของจริงแหละ น่าจะประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับผม ได้หลุดออกมาแล้ว ก็จะมาอ่านให้ฟังเองใน patch นี้ เริ่มกันที่ การเกริ่นของทีมงานกันก่อนเลย เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ โอ ที เอ ครับผม การเปิดตัวของ Arishem เนี่ยได้สร้างความสั่นคลอนครั้งใหญ่ให้กับ META นะฮะ แล้วเขาก็รู้สึกที่ได้เห็นการ์ดใบนี้เนี่ย ได้รับความนิยม แม้อัตราการเล่นของเขาเนี่ยจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน น่าจะหมายถึงว่า คนเล่นเยอะเกินนะ แบบคนเล่นแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยนั่นเอง แต่ว่า win rate เขาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปนะฮะ ก็ไม่ได้สูงเกินไปจนขนาดขี้โกงอะไรแบบนี้ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย การที่เราไปเล่นแล้วเจอ deck อาริเชมที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็สร้างประสบการณ์การเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะ เพราะว่าอาริเชมเนี่ยก็คือการสุ่มการ์ดเข้าไป ทำให้เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอกับอะไรนะครับผม แล้วก็คาสนาโนวาที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้เนี่ย ก็จะเป็นเครื่องมือที่ดีที่ทำให้ผู้เล่นที่เจอกับอาริเชมเนี่ย รับมือกับอาริเชมได้ เลยดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะดึงการทำงานนะที่มีประสิทธิภาพของอาริเชมกลับคืนมา เพื่อให้มี synergy กับอาริเชมเยอะขึ้นอย่างนั้นเหรอ ผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันเป็นอย่างนั้น ผมว่าอาริเชมเก่งอยู่แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันใน patch ว่าทำอะไรกันบ้างครับ มากันที่ใบแรกของ patch โอ ที เอ นี้ครับ ก็คือพี่บ๊อบนั่นเอง โดยพี่บ๊อบเนี่ย โดนปรับเอาความสามารถต่อเนื่องออกไปนะ ที่ว่า move ไม่ได้ออกไปแล้วครับ โดยทางทีมงานให้เหตุผลไว้ว่า ในขณะที่การที่บ๊อบมีการเคลื่อนไหวไม่ได้หรือ move ไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่ส่วนใหญ่ของความแข็งแกร่งของพี่บ๊อบอยู่แล้วนะ แต่ก็ถือว่าเขามีความสามารถต่อเนื่องอยู่ดีนะฮะ ไม่เหมือนกับ deck อื่นอาริเชมเนี่ยฮะ เป็น list ที่สามารถใหญ่พอที่จะมีบ๊อบสองใบด้วยนะครับ ทำให้มิสทีกเนี่ยเอาเทคของพี่บ๊อบไปใช้ได้อย่างเต็มที่เลย นั่นเองจึงเป็นเหตุผลที่เขาแบบไม่ชอบอะ่ะ แล้วก็นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะปรับง่ายๆให้บ๊อบเปลี่ยนนะฮะ ประมาณนั้น ก็คือเอา ongoing ออก ผมว่าดีนะ ในที่สุดเราก็จะ เหลือพี่บ๊อบคนเดียวใน deck อาริเชมสักที การที่มีมิสทีกก๊อปบ๊อบไปเนี่ยมันแรงเกินไป ผมว่าอาริเชมน่าจะโดน nerf ไม่มากก็น้อยตรงนี้ เพราะว่าบ๊อบมิสทีกเป็น play ปิดที่แรงมากๆของ deck อาริเชมอยู่แล้วนะครับ ผมชอบตรงนี้ชอบมากๆ ไม้ต่อมาที่โดน nerf ใน patch นี้ก็คือ Mockingbird นั่นเองครับ nerf จาก ห้า จี้ เก้า power เป็น หก จี้ สิบ power เลยนะ ผมว่า nerf หนักอยู่เพราะว่าเพิ่ม cost มาหนึ่งแล้วจี้แล้ว power กลายเป็น สิบ ด้วย คือเข้าใจได้ที่ว่า energy เพิ่มแล้ว power จะเพิ่มตาม แต่เพิ่มให้แค่หนึ่งอ่ะ มันก็เท่านั้นเพราะว่าสุดท้ายเขาเป็น สิบ power โดนชางชีเตะตายได้อยู่ดี มาทางทีมงานเขาให้เหตุผลไว้ว่า Mockingbird เนี่ยเขาอยู่ใน deck META ที่แบบบนๆอ่ะมาอย่างยาวนานเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่ปล่อยตัวออกมาเนี่ย แล้วก็ด้วยการที่ผสมกับอาริเชมแล้วเนี่ยทำให้มีการที่ไม่ได้เริ่มต้นใน deck เราเนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็ยังมีทั้งโคสันและก็ใบอื่นๆอีกทำให้ ทางด้านของ Mockingbird เนี่ยเก่งขึ้นเกินไปนะครับเขายังหวังว่าการ nerf ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ Mockingbird ยังมีบทบาทอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะขึ้น อาจจะหมายถึง energy ที่เยอะขึ้น การ์ดบนบอร์ดที่ต้องเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเอง ก็สมควรแล้วนะผมว่าเพราะว่าอยู่มานานจริงๆ Mockingbird ตั้งแต่ปล่อยออกมาคือเก่งมาตลอด ไม่ว่าจะเล่นกับ Arishem ก็ตาม หรือว่าจะเป็นทางด้านของ Mysterio Sasquatch อะไรแบบนี้ ก็ nerf มาก็สมควรแล้วแหละเขาเก่งมายาวนานใช้คุ้มแล้วครับใครที่ซื้อมาตั้งแต่วันแรกนะ มาอีกใบหนึ่งครับผม คราวนี้ได้ buff แล้วครับ โดยใบ buff ก็คือ Hydra Bob มาเอง buff จาก หนึ่งสี่ เป็น หนึ่งห้า ฮะ ก็ buff มาหนึ่ง power นะ เป็น หนึ่ง ได้ ห้า ก็เท่าแม่มาเธอแหละ โดยทางทีมงานเขาให้เหตุผลไว้ว่า Hydra Bob เนี่ยในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีการผลงานที่โดดเด่นมากนะครับผมเขาทำได้ดีนะในเกมที่เราเล่นเขาไป แต่ว่าก็เป็น playstyle ที่เสี่ยงนะ เพราะว่าการ snap และ move เนี่ยมันเสี่ยงมากอยู่แล้วทุกคนคงรู้กันดี เขาเลยไม่ได้รับความนิยม ทางเราเนี่ยจึงแบบพอมีที่นิดหนึ่งที่จะ buff บ๊อบขึ้นมาครับผมทำให้แบบตำแหน่งสุดท้ายคือ location ที่เขา move ไปสุดท้ายเนี่ยแบบมี power ขึ้นมาปึ๊กนิดนึงทำให้ทำผลงานได้ดีขึ้นนะ ก็เขาอยากจะให้บ๊อบเนี่ยเป็นส่วนเสริมของเราได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าคนที่เติมคอลเลกชันแบบอยากจะมีการครบเอาบ๊อบมาแล้วไม่ได้ใช้เลยก็เลยอยากให้ผู้เล่นเนี่ยได้ใช้กันบ้างนั่นเอง ผมมองว่ามันก็ buff ไปมาหนึ่งก็ดีแหละ ถ้าอาจจะเป็นมาเธอร์ได้นะ เพราะว่าหนึ่งห้าเท่ามาเธอร์แล้ว อาจจะมีเซเรโบห้าก็ได้ อ่ะ ใครจะไปรู้ เพราะว่าบ๊อบมันดีกว่ามาเธอร์ตรงที่เราไม่แพ้แน่ๆว่าถ้าเราเล่น roll ไม่เต็ม แต่เราอาจจะแพ้ถ้าอีกฝ่ายกด snap มาสวน แล้ว roll นั้นเราหายไปห้า power อันนี้ก็จะแพ้อยู่ดีนะครับผม ก็ต้องดูว่าจะช่วยได้แค่ไหนครับ buff ตรงนี้มา ไปต่อมาครับผมคือราวันน่าเรนสเลเยอร์นั่นเอง โดน nerf ตามระเบียบครับผมจาก สองสาม เหลือ สองสอง นะครับพอโดนลด power ไปหนึ่งครับผมทางทีมงานเนี่ยให้เหตุผลไว้ว่า เป็นอีกครั้งครับที่ราวันน่าเนี่ยเป็นชิ้นส่วนใน deck ที่ค่อนข้างเก่งเลยครับผม เขาอยากจะเล่นการ์ดที่มี power ต่ำแล้วก็ความสามารถของราวันน่าเนี่ยคือการลด cost นะฮะทำให้เป็นการยากที่จะ balance ราวันน่านั่นเอง เพราะว่าจะไปเปลี่ยนความสามารถก็ยากใช่ไหมจะก็ลด power ก็คือช่วยได้นิดนึงแบบ patch นี้นั่นเอง แล้วเขาเนี่ยกำลังพยายามบิวแบบให้การ์ดรอบๆราวันน่าเนี่ยเป็นการ์ดที่ไม่เก่งเกินไปทำให้ราวันน่าแบบมีพื้นที่ที่ไม่รู้สึกโกงเกินไปนั่นเอง ตอนนี้เขากำลังทำกันอยู่นะฮะ ผมคิดว่าก็สมควรแล้วนะ เพราะว่าตั้งแต่มีเซจมาใช่ไหมเล่นฮาวอกได้อีกเล่นไอรอนแมนกันได้มิทิกอะไรอย่างนี้ พวกการ์ด cost ศูนย์คือแบบเก่งมาก เมื่ออยู่กับราวันน่าตอนนี้ครับตัว nerf ไปก็ไม่แปลกใจอะไรนะราวันน่าครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ไม่คาดคิดว่าจะ buff แบบนี้เลยนั่นเองก็คือไวเปอร์ครับผม มีการ buff เพิ่มขึ้นนะทำให้เมื่อไวเปอร์เนี่ยลงไปโยนของให้อีกฝ่ายใช่ไหมแต่ว่าไวเปอร์เนี่ยจะเลือกการ์ดที่มี power ต่ำที่สุดนั่นเอง เหมือนประมาณว่าบนบอร์ดเรามี drop มี power สอง power ศูนย์ power ลบสองอ่ะเขาก็จะโยนลบสองให้แน่นอนนะไม่ได้สุ่มแล้ว แต่ก่อนหน้านี้คือสุ่มนะก็ผมชอบนะแบบนี้ดีเลย โดยทางทีมงานเขาให้เหตุผลว่า Viper เนี่ยต้องการสถานการณ์ที่เจาะจงมากเกินไปนะ มากกว่า deck อื่น มากกว่าการ์ดใบอื่นที่อยู่ในแพ็กเกจ junk ที่ต้องการถมบอร์ดอีกฝ่ายเนี่ยเขาเลยทำแบบนี้ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของ Viper เนี่ยดีขึ้นเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็เล่นได้หลากหลายสถานการณ์มากขึ้น แล้วก็สามารถใช้แก้ deck junk เหมือนกันได้ด้วยนั่นเอง ผมชอบชอบมาก อาจจะได้เห็น deck junk ขึ้นมาก็ได้ที่ใส่ Viper นะฮะ เพราะว่า สามห้า ก็ไม่ใช่ stat ที่แย่อะไรอยู่แล้ว ได้ buff ความสามารถแบบนี้ใช้งานง่ายขึ้นก็คือสมควรได้น่าจะได้ได้เล่นอยู่นะ คิดว่านะครับไปต่อมาครับก็คือซารอนนั่นเองได้ buff ครับผมจาก สาม สาม เป็น สาม สี่ นะฮะ ก็เพิ่ม power มา หนึ่งครับผม นิดนึงนิดนึง ทางทีมงานให้ผลไว้ว่า ในขณะที่ deck ซารอนเนี่ยก็เล่นกับชูรี่กับเลสเกลใช่ไหมแล้วก็เล่นได้มาอย่างยาวนานนะถือว่าเป็น deck ที่ประสบความสำเร็จเลย แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีการ์ดของเสริมมาให้กับ deck ซารอนชูรี่เลยนะครับ ในขณะที่ deck อื่นเนี่ยก็มีของเสริมมากมาย สามารถถอดใบนั้นใส่ใบนี้ใส่ใบนี้ถอดใบนั้น แต่ก็ยังเป็น deck เดิมนะฮะเขาก็เลย buff ซารอนมานิดนึงครับเพื่อให้ deck ซารอนชูริพวกเลสเกลเนี่ยเป็นตัวเลือกที่แบบเลือกเล่นได้เข้าถึงได้น่าเล่นอยู่สำหรับคนที่มี คอลเลกชันใหญ่แล้วนั่นเอง เพราะว่าถ้าคนที่มีการ์ดหลายใบเนี่ยอาจจะไม่อยากเล่นซารอนแล้วไง เพราะว่าไปเล่นใบอื่นก็ได้ deck อื่นก็ได้เล่นได้หลากหลายกว่า ถ้าเล่นซารอนก็คือ list มันแบบเดิมๆนะฮะ ก็เลยอยากทำให้ผู้เล่นที่มีการ์ดเยอะๆกลับมาเล่นชูรี่กันบ้างอะไรแบบนั้นเอง เขาก็หวังว่าการ buff อันนี้น่าจะช่วยเพิ่ม boost ให้นิดนึงหนึ่ง power ผมมองว่าไม่ช่วยหรอก เอาจริง deck ซารอนชูรี่มันอ่านง่ายนะ คือเขา buff ซารอนมาก่อนนะก็คือช่วยได้อยู่แล้ว มันมันช่วยได้เพราะ buff หนึ่งอ่ะมันก็ต้องบอกว่าช่วยได้ แต่คิดว่ามันก็ไม่ได้น่าเล่นขึ้นเยอะขนาดนั้น เพราะว่าซารอนชูรี่ก็แพ้ชางชีแพ้แชโดว์คิงใช่ไหม เป็นอะไรที่หนักกันอยู่แล้ว สู้ไปเล่น deck combo แรงๆอาจจะสนุกกว่าแต่ไม่แน่ เพราะว่าชูรี่มันเป็น deck ที่เล่นง่าย ตรงไปตรงมานะ อีกฝ่ายก็อ่านได้ง่ายด้วย ก็อาจจะมีความน่าเล่นขึ้นมานิดนึง ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าเล่นนะมันก็น่าเล่นอยู่ แต่ว่านิดนึงนิดนึง buff แค่หนึ่งผมว่าไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เล่นได้ อ่า มันตรงๆอ่ะ พูดมากไปก็เท่านั้นไปไปใบต่อไปดีกว่า ใบต่อมาที่ได้รับการ buff ก็คือ Werewolf by Night นั่นเองครับผม buff จาก สาม จี้ หนึ่ง power เป็น สาม จี้ สอง power นะ เพิ่มมา หนึ่ง power อีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าช่วยได้แค่ไหนครับทางทีมงานเขาให้เหตุผลไว้ว่า หลังจากที่ Werewolf by Night เนี่ยได้รับการครอบงำในอดีตก็ไม่รู้คืออะไร อาจจะหมายถึงว่าฝันร้ายของเขาหรือเปล่า ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็น สี่ จี้ไง ตอนนี้ก็เราเล่นได้ปลอดภัยมากขึ้นเพราะเป็น สาม จี้แล้วนะ สาม สี่ สาม จี้เล่นได้ง่ายขึ้นก็จริงครับผม มีโอกาสเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเล่นไวขึ้นทำให้พลังเพิ่มขึ้นได้ง่ายขึ้นนะ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่อยู่ดีครับ เขาเลย buff สักนิดหนึ่งเล็กน้อยเพื่อช่วยเขาใน patch นี้ ผมมองว่าก็ยากอยู่ดี เพราะว่ามันลำยากนะครับ Werewolf by Night ตอนนี้ เพราะแต่ก่อนตอนเขาเก่งๆก็คือเล่นกับเบลใช่ไหม ต้องมาดูกันว่า buff หนึ่ง power ตรงนี้มันจะช่วยได้แค่ไหนนะครับ ผมคิดว่าอาจจะช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่วะ เบลไปเล่นใบอื่นอาจจะเก่งกว่า รอดูแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังดีกว่า สามหนึ่ง แหละอะแต่ สามหนึ่ง เล่นกันเราวันหน้าได้ลดคอร์สนะ ถึงจะไม่เคยมีใครเล่นเลยก็ตาม มาดูกันว่า สามสอง จะมีที่เขายืนไหมนะ Werewolf by Night ใน patch นี้ ใบต่อมาที่ได้รับ buff นะผมก็คือ Hit Monkey นั่นเอง buff จาก สาม จี้ สอง power เป็น สาม จี้ สาม power หนึ่ง power อีกแล้ว ผม buff หนึ่ง power มันก็ช่วยได้แล้วมั้งอะ ทางทีมงานนะเขาให้ผลไว้ว่า Hit Monkey เนี่ยมันเป็นปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วนะ คนก็ไม่ค่อยเล่นกันอะไรแบบนี้ แต่ทางทีมงานเนี่ยเขาก็อยากจะแบบอนุรักษ์ Hit Monkey แบบนี้เอาไว้ผมเพราะว่าเขา คิดว่า playstyle ของ Hit Monkey อ่ะมันโต้ตอบได้ยากนั่นเอง เขาก็เลยแบบ buff อีกนิดนึงเพื่อให้ Hit Monkey เป็นที่น่าสนใจมากขึ้น ก็ deck เบลเหมือนกัน Hit Monkey ใช่ไหมที่เล่นกับ deck เบลได้ดี ก็เมื่อกี้ buff Werewolf ไปแล้ว ตอนนี้ buff Hit Monkey ตามอ่ะอาจจะได้เห็นการเล่น deck เบลขึ้นมาโดยที่ใส่ Hit Monkey กับ Werewolf ด้วยกัน หรือไม่ก็ Silver Surfer อาจจะเอาไปใช้หรือเปล่า ไม่รู้ เพราะว่าเป็นดอกสามทั้งคู่อันแน่ดอกสามอีกแล้ว รอดูกันได้นะ ผมว่าน่าจะมีให้เห็นอยู่คนลองวันแรกๆครับ และใบสุดท้ายใน patch นี้ผมก็คือ Lockjaw นั่นเองครับผม ผมมองว่าเป็นการ buff อยู่แล้วนะแบบนี้ โดยปรับจาก สี่ จี้ ห้า power เหลือ สี่ จี้ สี่ power เท่านั้นครับ แต่ว่าความสามารถเขากลับมาแล้วครับเหมือนเดิมเลย ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นหนึ่งครั้งต่อ turn แล้วนะ เราแบบสับรัวๆได้เลยฟึบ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 สามใบทีเดียวก็เห็นได้ครับผม ก็ Lockjaw ที่เรารักอาจจะกลับมาใน patch นี้นะ ทางทีมงานนะเขาให้เหตุผลไว้ว่าสุดท้ายนี้เนี่ย Lockjaw ใบนี้เนี่ยประสบปัญหาในการรักษาตำแหน่งใน deck ของเขามาอย่างยาวนานตั้งแต่เขาย้ายไปเป็นคอร์สสี่นะครับผมไม่มีใครเล่น Lockjaw เลย ไม่มี deck Lockjaw เลยนั่นเอง แล้วก็ในบ้านเก่าเขาเนี่ยที่เล่นกับ Jane Foster เนี่ยที่จะจั่วการ์ดคอร์สสูตรมาใช่ไหมก็ยังไม่มีใครเล่นอยู่ดีเพราะว่า deck คอนเขาแบบสามทอสี่ Beta Ray Bill ห้า Jane Foster ก็ได้แล้ว อะไรแบบนี้ เลยไม่มีใครเล่น Lockjaw ครับตอนนี้นะแต่ทั้งหมดเนี้ยที่เขากล่าวมาเนี่ยเขารู้สึกตื่นเต้นนะที่จะจะลองนำความสามารถของ Lockjaw กลับมาในการสลับการ์ดจำนวนมากในเวลาเดียวเนี่ย และดูว่าจะสามารถสร้าง combo เก่าๆแบบคลาสสิกมาได้ดีไหมในจุดที่ดีขึ้นได้หรือไม่ครับผม ซึ่งแน่นอนผมชอบอยู่แล้ว Lockjaw แบบเก่ากลับมาสักที การที่คนใน Lockjaw ไปเป็นแบบนั้นคือแบบ แบบเนี้ยแบบนั้นคือแบบเนี้ยแบบแบบหนึ่งครั้งต่อ turn เนี่ย มันคือการฆ่า Lockjaw ไปเลยอะซึ่งไม่ดีแน่ๆนะ ก็คือตอนนี้ Lockjaw เรากลับมาแล้ว ต้องรอดูว่าจะน่าเล่นแค่ไหน จะอยู่กับใคร จะอยู่กับค้อน จะอยู่กับธานอส หรือว่ายังไง รอดูกันได้ใน patch โอ ที เอ ครับผม ก็หมดแค่นี้นะ patch นี้ ผม Hasawa ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ